สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนฟาร์มค่าหัวโลก1กับโลก2นะฮะ ให้มันได้เยอะๆนะฮะ ก็คือการฟาร์มเนี่ยทุกคนต้องมี ผลยางร่างสองนะฮะ วิธีทำก็ไปดูช่องคลิปอื่นนะฮะ ผมจะไม่สอนนะฮะ โอเคครับ ถ้าเรามีผลยางร่างสองแล้วโลกหนึ่งโลกหนึ่งนะครับ ให้เราไปที่เกาะที่มันได้นิ้ว ซูคุนานะฮะ นี่ฮะ แล้วกด shift lock ฮะ แล้วเราก็ใช้ skill C นะฮะ แล้วก็กด auto click อะ นี่ฮะ สังเกตที่ค่าหัวผมนะฮะ นี่ฮะ มันจะเพิ่มนะฮะ ดู นี่ฮะ มันจะเพิ่มนะฮะ โอเค โลกหนึ่งก็ประมาณนี้นะฮะ ต่อไปไปดูโลกสองเลยครับ พอเรามาโลกสองแล้วให้เราไปที่เกาะทำดาบชูชิตะนะฮะ อยู่ด้านหลังเลยฮะ ชึบไป นี่ฮะ เราก็ทำการไปยืนด้านหลังพวก monster พวกนี้ฮะ จากนั้นให้เราใช้หมดยางนะฮะ กด skill ทั้งหมดนะฮะ ทีเดียวเลยนะฮะ ดูครับ นี่ฮะ สังเกตที่ค่าหัวผมอีกรอบนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูค่าหัวผมนะฮะ ทุกคนดูนะฮะ เห็นไหมครับ มันจะเพิ่มค่าหัวของเรานะฮะ ซึ่งโลกสองเนี่ยมันจะฟาร์มเร็วกว่าโลกหนึ่งนะครับ เพราะว่า monster มัน โหดนะ แต่ก็ระวังมอนเดินมาตบเรานะครับ ไม่งั้นเราห้ามให้มอนมันเดินมาใกล้เรานะครับ ไม่งั้นมันจะฆ่าเราตายก็นะฮะ โอเคนะ แล้วแค่นี้คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะ ถ้าใครอยากให้ผมสอนทำอะไรต่อก็คอมเมนต์ไว้นะฮะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วย บ๊ายบายนะครับ